สวัสดีครับพบกับคณิตศาสตร์ครูเปรมนะครับวันนี้ครูเปรมนำข้อสอบนะครับสอบเข้าม หนึ่งนะครับของโรงเรียนบดินทรเดชาปีหกหกมาให้นะครับ เป็นเรื่องของเศษส่วนแล้วก็การสังเกตตัวเลขนะครับเด็กๆต้องสังเกตตัวเลขนิดนึงอ่ะก่อนอื่น เรามาดูกันครับว่าในหัวข้อนี้นะครับในข้อนี้นะครับว่าเราจะต้องใช้ความรู้เรื่องอะไรบ้าง แน่นอนครับเราเห็นแล้วมันมีตัวคูณอยู่ด้านหน้าอย่างนี้ใช่ไหมครับเราจะต้องกระจายเข้าไปในวงเล็บก่อนโดยการกระจายเนี่ยมันจะต้องเป็นคุณสมบัติการแจกแจงกระจายเข้าไปนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้ากูเป็นมี A อยู่กำลังจะคูณเข้าไปในวงเล็บที่มี B กำลังลบสี่อยู่แบบนี้ ง่ายนิดเดียวเลยครับให้ลูกทำการเขียนกระจายเข้าไปอย่างนี้ก่อนอ่ะทีละตัวครูเปรมเขียนให้ดูนะครับมันก็จะกลายเป็น A คูณ B A เข้าไปคูณ B ลบกับ A เข้าไปคูณ C แบบนี้โอเคไหมครับ งั้นเราก็จะเอาเศษส่วนตัวเนี้ยกระจายเข้าไปดูก่อนว่าเอ้ยพอกระจายเข้าไปเสร็จเนี่ยมีจุดสังเกตเป็นอะไรบ้างเราก็จะทำการกระจายนะครับเข้าไปในทุกๆตัวแบบนี้อ่ะครูเบมทำหัวลูกศรให้ดูแล้วนะครับ อ่ะครูเบมเริ่มการแจกแจงนะครับก็จะได้ห้าส่วนเก้า คูณกับสิบแปดส่วนยี่สิบห้า เห็นไหมครับก้อนแรกกระจายเข้าไปปุ๊บตามด้วยเครื่องหมายลบครับ กลายเป็นห้าส่วนเก้าคูณกับเก้าส่วนยี่สิบ จบครับวงเล็บแรกเสร็จแล้วกระจายนะครับจากนั้นพอกระจายเข้าไปสองก้อนแบบนี้ได้แล้วนะครับให้ลอกเครื่องหมายเดิมมาก็คือบวกนั่นเองครับแล้วก็เริ่มกระจายก้อนที่สองต่อได้เลยทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับอ่ะมาพร้อมกันกลายเป็นหนึ่งส่วนสิบเอ็ด เจอกับห้าส่วนเก้า ลบกับหนึ่งส่วนสิบเอ็ด คูณกับสองส่วนเจ็ดแล้วก็ทำไมครับพอกระจายเสร็จบวกเหมือนเดิมครับต่อไปห้าส่วนเก้า เจอกับสองส่วนเจ็ดเห็นไหมครับ เครื่องหมายลบห้าส่วนเก้าเจอกับหนึ่งส่วนสิบเอ็ดเห็นไหมครับ ก้อนสุดท้ายแล้วครับสองส่วนเจ็ดเจอกับหนึ่งส่วนสิบเอ็ด แบบนี้ ลบด้วยสองส่วนเจ็ดคูณกับห้าส่วนเก้าจากนั้นอย่ารีบครับอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบคูณอย่าเพิ่งรีบตัดให้ลองสังเกตข้อนี้ดีๆอ่าลองสังเกตมีใครสังเกตได้แล้วบ้างว่ามีจุดสังเกตคืออะไรข้อนี้ครับจุดสังเกตนิดนึงครับเพิ่มเติมไปอีกนิดนึงครับ ถ้าเราสังเกตดีๆมันจะมีการตัดกันเกิดขึ้นซึ่งดูดีๆครับ ระหว่างก้อนที่กูเบมขีดเส้นใต้ก้อนนี้ ครูเปรมถามเหมือนหรือไม่เหมือนกัน ติ๊กตอกติ๊กตอกเหมือนกันครับแต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันคืออะไรครับเครื่องหมายด้านหน้า โอเคไหมครับถามว่าทำไมครูเปรมถึงบอกว่าเหมือนในเมื่อนี้มันเป็นหนึ่งส่วนสิบเอ็ดคูณกับห้าส่วนเก้าอันนี้เป็นห้าส่วนเก้าคูณกับอะไรหนึ่งส่วนสิบเอ็ดมันสลับที่กันได้เหมือนเวลาเราท่องสูตรคูณนะครับสามคูณสี่หรือสี่คูณสามมันเหมือนกันโอเคไหมครับดังนั้นมันต้องมีค่าเท่ากันแต่เราสังเกตที่เครื่องหมายด้านหน้า ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นบวกตัวเนี้ยเป็นลบก็เหมือนตัวมันเองที่กำลังถูกลบกับตัวมันเองดังนั้นเราต้องทำไมครับตัดมันทิ้งตัดมันเลยจุ๊บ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 โอเคไหมฮะดังนั้นทำการตัดทิ้งครับก้อนนี้ตัด ตัดจบอุ้ยครูเบมเริ่มน้อยลงแล้วมีให้ตัดอีกไหมอะสนุกดี <laughs> ดังนั้นดูต่อครับมีอีกมีอีกสองก้อนดู ครูเบมขีดเส้นใต้ให้ ฟึบ ฟึบ ตัวนี้เป็นบวก ตัวนี้เป็นลบไม่มีปัญหาครับเหมือนครูเบมบอกว่าง่ายๆอ่ะเหมือนครูเบมบอกว่ามีลบสาม อ่ะมีลบสาม กำลังบวกสาม จำนวนตรงข้ามกันนะครับมันจะหักกันเหลือศูนย์เห็นไหมครับลบสามบวกสามก็เหมือนไม่ต่างอะไรกับ เอ่อสามกำลังลบสามอยู่นั่นแหละก็จะได้ออกมาเป็นศูนย์อย่างนี้โอเคไหมครับดังนั้นตัดเลยครับก้อนนี้ตัดครับ ตัดครับ หมดยังครูเบมกำลังสนุกเลย <laughs> ตัดต่อได้ครับยังมีอีกมีอีกมีอีกตัดก้อนนี้ครับอ่าก้อนที่ครูเบมขีดเส้นใต้ครับ อ่าทำนองเดียวกันนะครับไม่อธิบายเพิ่มแล้วนะครับตัดได้ครับปรากฏว่ามาดูก้อนหน้าครูเบมตัดได้ไหมอ่ะก้อนหน้าก้อนหน้าไม่มีให้ตัดครับก้อนหน้าไม่มีให้ตัดแต่สิ่งที่ตัดได้นั้นก็คืออะไรรู้ไหมลูกสิ่งที่ตัดได้ก็คือเศษส่วนตัดเศษส่วนทุกคนช่วยครูเบมครับ เก้าหนึ่งเก้าเห็นไหมเก้า สอง สิบแปด ห้า หนึ่ง ห้า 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 ยี่สิบห้าก้อนแรกครับคิดเบ็ดเสร็จจะได้สองส่วนห้า พอได้สองส่วนห้าเสร็จครับลบด้วย ก้อนนี้ตัดได้ไหมครูเบมตัดได้เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ ยี่สิบคิดเสร็จออกมาจะได้ลบหนึ่งส่วนสี่นั่นเองสรุปแล้วจากก้อนที่มันเป็นก้อนที่แบบโอ้โหครูเบมไม่รู้เลขอะไรยาวเฟ้ยเลยเรากระจายแล้วเราสังเกตนิดนึงครับปรากฏว่ามันตัดกันเหลือก้อนแค่นี้ ง่ายไหม ง่ายครับดังนั้นจบครับเราจะลบเศษส่วนต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันก็นิดเดียวครูเบมคูณเข้าไปเลยฮะ เอาสี่คูณเข้าไปครับทั้งเศษและส่วนของฝั่งซ้ายและคูณห้าเข้าไปทั้งเศษและส่วนของฝั่งขวาพอคูณเสร็จ จะได้แปดส่วนด้วยยี่สิบ ลบกับห้าส่วนด้วยยี่สิบ เป็นไงครับหวานเจี๊ยบเลย <laughs> ดังนั้นแปดลบห้ากลายเป็นสามส่วนอะไรครับลูกส่วนด้วยยี่สิบแค่นี้เองครับ จากที่ดูว่าเยอะจากที่ดูว่าน่าจะเหนื่อยเป็นไงแค่เรามีคุณสมบัติการแจกแจงเข้าไปนะครับปุ๊บปุ๊บเข้าไปแล้วสังเกตนิดนึงว่ามันตัดกันได้หมดโอเคไหมครับดังนั้นข้อนี้จึงกาฟันคะแนนไปอยู่ที่ข้อสามครับ เห็นไหมครับข้อสอบเข้าข้อนี้น่าสนใจฝึกมุมมองการแจกแจงการคิดเลขนะครับฝึกมุมมองการตัดเศษส่วนฝึกมุมมองการบวกลบเศษส่วนได้หลายอย่างนะครับ